ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบคนมีScent อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงน้ำหอมยอดฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ YSL Y EDP หรือ Y Eau de Parfum ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ครับจะมีดียังไง กลิ่นเป็นยังไงเหมาะกับใคร แล้วก็ใช้ตอนไหนไปดูกันดีกว่าครับอ๋อก่อนที่จะไปดูใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเนี่ยช่วยกดตอนนี้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Y Eau de Parfum ตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องโน้ตกันก่อนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องโน้ตนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่กูรูหรือ expert ที่แบบสามารถดมกลิ่น แล้วก็แยกออกได้เลยว่าแบบมีกลิ่นไหนกลิ่นไหนบ้างครับ ผมก็เป็นเพียงแค่ user คนคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบเรื่องน้ำหอมแล้วก็แบบอยากจะทำคลิปมาพูดคุยอะไรกันมากกว่า ใครที่เข้ามาแล้วคาดหวังว่าอีนี่จะต้องเป็นกูรูแน่นอน บอกเลยว่าอย่าคาดหวังฮะไม่ใช่ ที่ทำคลิปนี้มาก็อยากได้แบบเป็น feel เหมือนประมาณว่าแบบเพื่อนเมาส์มอยเรื่องน้ำหอมอะไรเงี้ยมากกว่า ก็คิดซะว่าได้เพื่อนคุยเรื่องน้ำหอมมาอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่า เนี่ยยังต้องดูโพยเลยนะ เริ่มกันที่ top note นะครับ top note นะครับเขาจะมีแอปเปิลมีขิง มีเบอร์กามอตนะครับ ส่วน middle note นะครับเขาจะมี sage juniper berry แล้วก็ดอกเจเรเนียมนะครับ ส่วน base note เนี่ยเขาจะมี amberwood tonka bean cedar หญ้าแฝกแล้วก็กำยานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีด แล้วก็จะมาบรรยายให้เพื่อนๆฟังนะฮะ เข้าหน้าเต็มๆ กลิ่นนี่คือแบบถ้าใครชอบน้ำหอมแนวหวานๆเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ชอบก็คือห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันหวานมากๆ เรื่องน่ารู้ก่อนที่คุณจะซื้อเจ้า Y EDP ตัวนี้ครับ ต้องบอกกันเลยว่าว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายที่หวานมากๆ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 คือผมไม่เคยคิดว่าน้ำหอมผู้ชายมันจะหวานได้ขนาดนี้ผมว่ามันสามารถเป็นน้ำหอมผู้หญิงได้นะเอาจริงๆผมก็เห็นผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบน้ำหอมตัวนี้นะ ผมจะใช้เฉพาะตอนที่ผมเนี่ยไปกินข้าวหรือไปเที่ยวตอนช่วงกลางคืนหรือออกงานกลางคืนเนี่ยมากกว่า อีกโอกาสหนึ่งที่ผมจะใช้ก็คือถ่ายภาพในสตูดิโอ คือหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นช่างภาพ ส่วนมากผมเนี่ยจะทำงานในสตูดิโอมากกว่า outdoor ถ้าใครที่ทำงาน outdoor ผมจะไม่แนะนำให้ฉีดตัวนี้ด้วยครับเพราะว่ามันค่อนข้างตึบแล้วก็หวาน อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยตะโกนด่าพ่อได้นะน้ำหอมตัวนี้ครับมันมีความตะโกนอะตะโกนในที่นี้ก็คือแบบมีความแบบ กลิ่นมันกระจายมากๆอะมันทำงานได้ดีมากๆ คือถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ย คนทั้งสตูก็คือหันมามองผมแล้วอะคือแบบอีนี่มาแล้ว ที่ผมมาชอบฉีดเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงหลายๆคนชอบ แล้วผมเนี่ยทำงานกับผู้หญิงบ่อย เราก็เลยต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายแล้วเขาแบบรู้สึกว่า relate กับเรามากที่สุดอะอย่างเวลาผมถ่ายงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเรียกนางแบบมาดูที่จอมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบชี้ให้เขาดูอย่างงู้นอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบที่นางแบบพอเข้ามาอยู่ข้างๆเราเขาก็จะแบบถามเราตลอดว่าเฮ้ยพี่ใช้น้ำหอมตัวอะไรคะกลิ่นดีมากเลยกลิ่นหอมมากเราก็จะแนะนำว่าเออเราใช้ตัวนี้ไปเนี่ยนั่นก็เป็นอีกทางนึงที่ทำให้เราได้แบบปฏิสัมพันธ์กับนางแบบทำให้นางแบบได้แบบ relax แล้วก็รู้จักตัวตนเรามากขึ้น เวลาทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างสบายแบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะ ส่วนน้ำหอมตัวนี้ครับเหมาะกับใครผมว่ามันเหมาะกับคนที่มีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าน้ำหอมตัวนี้ครับมันค่อนข้างตะโกนอย่างที่บอกไปว่ามันตะโกนมันฉีดแล้วมันฟุ้งมันหอมมันกระจายได้ดีมากถ้าคนที่ไม่มีความมั่นใจอ่ะมันก็จะแบบเฮ้ยเขามองอะไรเราอะน้ำหอมเราแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนอกจากมั่นใจในเรื่องจิตใจแล้วยังมั่นใจในเรื่องการแต่งตัวการแต่งกายด้วยครับเวลาดมกลิ่นเนี่ยผมจะมองเห็นคนแต่งตัวแบบเรียบๆง่ายๆแต่ดูแฟชั่นอะ get ปะคือ YSL มันจะเป็นแนวนั้นจริงๆนะคนมันจะมีความเหมือนแบบน้อยแต่มากอะเออไม่ได้แบบถมถมถมอะไรเยอะๆอะมากสุดก็แบบเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็มีอ c เซสซอรี่เบาๆแบบมีสร้อยคอหรืออะไรนิดๆหน่อยๆอะแบบไม่ได้ประโคมเยอะอะถ้าใครอยากจะดูว่าน้ำหอมตัวนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่าให้ดูที่ตัวพรีเซนเตอร์เขาครับเพราะว่าพรีเซนเตอร์นั่นแหละเป็นคนที่สามารถสื่อสารได้ดีที่สุดแล้ว ส่วนน้ำหอมตัวนี้เหมาะฉีดกับตอนไหนอ่ะอย่างแรกบอกได้เลยว่าไม่เหมาะกับฉีดกลางแจ้งอย่างแน่นอน เหมือนที่บอกไปตอนแรกเนาะ สามารถฉีดไปทำงานได้หรือเปล่า ผมว่ามันก็ฉีดไปได้นะ แต่ก็อย่าฉีดหลายสเปรย์แล้วกัน เพราะว่าคนนะข้างๆเราอ่ะอาจจะมึนหัวได้อ่ะ เออ แล้วแบบบางทีเราก็จะมึนหัวได้เช่นกัน เพราะอย่างตอนนี้ตึ๊บๆเหมือนกันนะ เออ ฉีดไปประมาณสองสเปรย์ ทางที่ดีนะผมว่าเราควรฉีดในสถานที่ที่แบบมันกว้างๆหรือโอโถงมากกว่า สมมติถ้ามันเป็นที่แคบๆหรือมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันน่ากลัวไปหน่อยเออ มันจะทำร้ายคนข้างๆได้แล้วก็ทำร้ายตัวเราได้ แต่ถ้าแบบเป็นที่ที่คนเยอะๆแล้วแบบสถานที่กว้างๆนะ ผมว่าฉีดได้แบบไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเราจะต้องเอากลิ่นไปสู้คนอื่นไง เราจะได้ดูโดดเด่นมากที่สุด ดังนั้นนะครับผมเลยคิดว่าตัวนี้ครับเหมาะสำหรับการไปเที่ยวกลางคืน การไปออกเดท หรือถ้าใครทำงานก็ทำงานในสถานที่ที่มันค่อนข้างใหญ่และกว้างขวาง แต่อย่าลืมนะครับต้องเป็นสถานที่ที่มีอากาศเย็นนะครับ ห้ามฉีดตอนหน้าร้อนหรือกลางแจ้งเด็ดขาด เตือนแล้วนะ โอเคครับ และนี่ก็คือเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือสนใจเจ้า YSL Y EDP ตัวนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องน้ำหอมเนี่ย ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดอะไรมีให้กดอะไรให้กดก็กดกดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น unsubscribe ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย